ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับดูกับผม Tuna คนเดิมครับผมเกม Mobile Legends ครับผม วันนี้ผมมาเล่นตัวนี้เลยครับผม อะไค
Now Akai enters the scene.
โอเคมาดู skill กันหน่อยนะเป็นแพนด้าที่โหดนะตัวนี้ skill ติดตัวครับไทเก็ตครับผม จะสร้างโล่ให้ตัวเองครับทุกครั้งที่ใช้ skill นะครับผม มี cooldown เนี่ยผมปัจจุบันรู้สึกว่ามัน ไม่ติด cooldown นะ แต่ตอนผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมี cooldown อย่างที่ผมอ่านคำอธิบายเหมือนว่าจะไม่ติด cooldown นะ ดูว่า skill หนึ่งครับโป๊กเข้าให้ skill แค่เป็น skill พุ่งครับผมพุ่งมาหาศัตรูทำให้ศัตรูกระเด็นขึ้นครับผม skill ที่สองครับร่างกายต้องการปะทะ เป็นการ ทุบพื้นนะฮะ คือกระทืบพื้นน่ะ จะบอกว่ายังไงดี เอาตัวกระทืบพื้นเอาตัวทุบพื้นนะผมก็พูดไม่ถูกเลย หย่อนก้นลงพื้นน่ะ <laughs> สร้างความเสียหายรอบตัวครับผม ยิ่งเลือดเยอะยิ่งแรงนะ skill เนี้ย เลือดเรานะไม่ใช่เลือดเขาเลือดเราเยอะ skill ulti ครับหมุนตะลิ้วติ้วติ้ว เป็นการหมุนตัวเองครับผม ผลักศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเคียงครับผมไปทางที่เราหมุนนะ ผลักไปตรงไหนก็ได้นะส่วนใหญ่ผมก็หมุนเข้าป้อมไม่ก็หมุนไปหาเพื่อนแล้วก็ ใช้ดีคือว่าหมุนผลักศัตรูออกจากเพื่อนเราเหมือนเพื่อนเรากำลังโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้ครับแต่ skill นี้โดนขัดขวางได้นะแต่ว่าโดน stun อะไรได้อยู่ มัน stun แต่ว่ายังหมุนอยู่นะ ยังโดน stun ก็ยังหมุนอยู่แต่ว่าเคลื่อนที่ไม่ได้ตอนเอง ก็ลืมไปคือว่า skill นี้ตอนหมุนเราวิ่งไวด้วย ตอนหมุนความเร็วมันจะขึ้นความเร็วเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น 70% โอเคครับ ไปดูกันในเกมดีกว่าครับว่าอะไคนี่เขาโหดแค่ไหนครับ ไปกันเลย โอเคก็อยู่ในเกมมาที่เรียบร้อยนะครับทีมผมก็มี อะไค อานาบิ อัลฟาซัน ฮิลเคิร์ด ฝั่งตรงข้ามมีซินวาน่าแรนเจอร์จูหลงไลล่า ได้เป็นชิตาครับผม ตอนนี้แกนเจอร์กำลัง top form นะทุกคน ลงแรงต้องแบนนะทีมผมไม่ได้คิดผมไม่ได้แบนนะผมได้คนแรก แต่ผมได้เจอคนไทยด้วยนะตอนนี้สองคนนะ ก็จะเป็นคนไทยนะ ในกลางไม่มีฮะบันเทิงฮะ ไม่มีเวทนะ เฮลเคิร์ดมันก็บ่นอยู่หายเลย มาว่าทำไมก็ต้องงอแงใช่ไหม เฮลเคิร์ดนี่คนไทยนะ ผมปิดแปลอัตโนมัติกันดีกว่า ยังก็ปิดอยู่นี่หว่า ทุบฮะทุบทุบทุบ ทุบล็อกทุบ ทุบ ทุบล็อกทุบฮะ ไหนดาวขึ้นมาแหลมอย่างนี้ โอเคฮะเวล2แล้วอุ่นใจขึ้น อุ่นใจขึ้นหน่อยโดนนะ เมื่อกี้ผมจะตามไปยิงเขาอยู่นะแต่ว่าแหมจะไปตีเขาอยู่แต่ว่า ทุบฮะ มีความกังวลใจอยู่นิดนึงนะว่าเขาจะหนีออกไปได้ ผมจะตายเองไง ไม่ไว้ใจเพื่อนด้วยแหละ ของเรื่อง ยิงไหมไม่ยิงฮะ สวยฮะทุบฮะทุบฮะ ฮานาบิตอดดีมากนะฮานาบิ ฮานาบิทำมาก่อนดิเพื่อน ฮานาบิหน้าคนไทยนะเนี่ย เล่นกันต้องอย่างนี้ จริงผมก็ต้องแทงให้เขาแต่ทีนี้มันแบบมันใกล้ป้อมไงผมก็เลยไม่รู้จะเข้ายังไง ผมตายเองนั่นแหละ ใช่ครับผมไม่ได้เลยไปน้อง เฮ้ย ล็อกมันเลย ทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผมถอยเลยถอยเลย มันโดนตัวตายนะเว้ย ถ้าเพื่อนถอยผมจะได้อันตีนะ ถูก ถูก ล็อก โดนแน่มองได้แคนเจอร์ยังไม่กลับนะ
My dream is gonna pull me through anything.
เกือบนะเกือบนะ รออยู่นะฮะ ดันเข้าป้อมเลยฮะรออะไรฮะ เรียบร้อยฮะ <laughs> ยังยิงผมโดนอีกนะ แต่โดนแน่4 วิฮะ ไปฮะ คาป้อมดิฮะ คาป้อมดิฮะ ถอยก่อนฮะ
You can say no to a panda. Triumphant return.
คันคอนิดหน่อยนะทุกคนต้องขออภัยเกิดไอขึ้นมา อุ้ยตัวนี้เสียงเปล่าเปล่า เลยติดหน้าจอไม่รู้โทษที <laughs> ลืม
It's more than just black and
โอเคฮะ
An enemy has been slain.
แล้วผมไปลงล่างอ่ะ แต่ผมก็คิวบนได้อยู่นะ ไม่ยังไงดีอะ
How often do you see a rare
จริงคิวบนได้อยู่นะ แต่ผมก็ต้องรีบจบนะเกมเนี้ย ก็รีบจบให้ได้อะ มันแต่เกมจะไม่สนุกอีก โคเคนเจเขาเกิดไง
The belly rules the mind.
ไปดีกว่า มันถอยมาถอยฮะ เก็บสเต็กโลหมดฮะ อ้าว ลงเข้ามาอย่างนี้ ล็อกทันไหมฮะไม่ทันนะไม่เป็นไรฮะ ดันเข้าป้อมสิฮะรออะไรฮะ ทุบเดฮะโอ้โห โดนล้าเฉยเลยฮะ โอ้โห แล้วผมโดนใบด้วย คือช่วงนี้เป็นไรนะพิมพ์ไทยไม่ได้นะทุกคน พิมพ์ไทยโดนบอกว่า คำพูดไม่เหมาะสมอะไรก็ไม่รู้คือพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้เลยอะ อะไรแล้วอะไรแล้วโยกนะฮะ
Should come in handy.
นี่เข้ามาด่าตลอดเลยนะฮะ โอ้ยใจเย็นเลย ใจเย็นนะฮะ ปั่นนะฮะ โอ้ฮะ ขวาก่อนนะ
An enemy has been slain.
อันนี้ด้วยฮะนี่ก่อน
You've got a fluffy friend in me.
อันตีไม่มีนะฟาร์มแป๊บนึงฮะ
Launch attack! Ally has slain the turtle.
Take me back Take me back back back
Spree.
แข่งต่อฮะ
Your team destroyed a turret. Monster kill. Backup.
เดินแป๊บเพื่อน
Our turret has been destroyed.
มาแล้วมาเพื่อน แบบไม่ได้ความว่องไวฮะ
Ally has been slain.
บอกเลยใครทำเพื่อนผม ใครทำเพื่อนผมฮะ
Destroyed a turret.
นี่มันรัดผมอย่างเดียวเลยว่ะ
Legendary! Great play!
รัดผมจนเกิดอ่ะคิดดูแล้วกัน
Initiate retreat!
20 วิเพื่อนใจเย็น18 วิเมียนติ
Your team
เข้าไป ทุก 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 ทุกน้องไงน้อง ทุกล็อกดันออกมาฮะ เด็กเกมก็น่ากลัวอยู่นะวางฮะ ถอยคนที่ว่าฮะ เนี่ยบอกเป็นเลือดนะกำลังดี ถ้ายิ่งเลือดเยอะมันยิ่ง skill แรงอะ เลือดถึกขึ้นด้วย ผมพยายามยื้อเกมมาเรื่อยๆเลยเนี่ยไม่ได้แบบช่วยเพื่อนอะไรมาก
If you need a new spirit animal.
คิดว่าทีมเขากลับมาเกิดได้อยู่นะ งั้นมันจะไม่สนุกนะทุกคน ผมไม่ได้ไปช่วยนี่ไม่ต้องอย่าว่าผมนะ เดี๋ยวเกมไม่สนุกไม่เฉย ถ้าเดินเกมจริงๆผมจบไปแล้วเนี่ย
Need a helping hand? 'Kai's on the way.
มีเขาคิวมั่ง ทีมผมก็จะจบแล้ว
Slain Lord.
ได้เงินเยอะจังเลยฮะ 950 ไปฮะ โอ้ทีมเขาแบบสวนไม่ได้เลย สวนไม่ได้เลยเหรอ สวนมั่งเลย อาจจะต้องตัดนะ ทีมเขาแบบสวนมากแบบฟาร์มอย่างเดียวเลย ทีมเขาเกิดก็โหดอยู่ ยังไง ยังไงเรายังไงเรา ฟันเลยอะไรอะไรฮะ อะไรเราอะไรเราหื
Not gonna stay for dinner? You've got a fluffy friend in me.
ยิงไปก็ ยิงไปไม่ได้เลย ไปก่อนนะ นี่คือเกือบล่วงนะ105 วิ 3 วิสวยฮะบอกเลยฮะโดนหมดนะ ปั่นติดกำแพงเนี่ยฮะเฮ้ยทำไมมันกดปั่นไม่ติดอ่ะ เฮ้ยผมกดแรงผมเนี่ย พลาดเนี่ยฮะ
Simple but effective.
เมื่อกี้กดไม่ติดจะกดอีกทีนึงฮะ
Incoming!
เต็มเลยฮะ สกอร์เขาเริ่มมาแล้วนะ9แล้ว9แล้ว เยอะฮะ ที่นะก็ฟาร์มหมดแต่ผมไม่มี อะไรผมฟาร์มเลยเนี่ย
How often do you see a rare species like me?
ตอนนี้มันก็พร้อมแล้วแหละได้ของครบ3ชิ้นแล้ว3ชิ้นก็โหดแล้วหมีอ่ะ ตอนนี้มาป้องกันตัวเองก่อนนะ เฮลเคิร์ได้ไม่กล้าห้าวเลยฮะ
Rules the mind.
ดีฮะดีฮะสกอร์เขาเริ่มมาแล้ว ต้องระวังกันนะคืนนี้เขายังไม่ตายสักตัวเลย ปั่นเลยฮะรออะไรนะฮะ ทุบฮะพุ่งทุบฮะ ทุบฮะพุ่งฮะทุบฮะ ทุบฮะพุ่งอีกทีหนึ่งไม่ทันฮะ โดนจ้วงฮะโดนจ้วงฮะ ผมได้ กับสันธยามาอย่างหนึ่งก็ <coughs> น่าจะใส่ขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่ง โอ้ไล่สุดจริงฮะ ไม่มีอันติถ้ามีอันติผมว่าโดนสวนหมดทั้งคู่เลยนะ <laughs> ถ้าผมมีอันตินะบอกเลยสองตัวนี้โดนผมแน่ เก่งปะล่ะเก่ง ดูแค่ชูหลงก็ จะไม่ไหวกันอยู่แล้วฮะ เนี่ยของจริงไงน้อง ได้เลือดมาอีกแล้วฮะ ปั่นเลยฮะ อะไรไปไหน เย้ มีตะคิวแต่วันผมได้ ตะคิวได้อีกนั่นเราอะได้อีกแล้วเราอะ เราไปไหนไปไหน ไปไหนเราไปไหนไปไหนไปไหน ทุบทุบทุบปั่นสตันไว้ ทุบ เสียดายฮะ โดนดูดเลือด เฮ้ยผมต้องออกตัดเลือดปะเนี่ยโอ้โห ขนาดผมมีปีกนกนะเมื่อกี้ผมโดนแรงๆเลย โอ้โหซินวานานี่น่ากลัวแล้วฮะ เขาก็ออกตัดเลือดกันสองคนเลยนะ คิดก่อน ไม่เอาอะ ลองดูก่อนนะกอสันธยาว่าจะไหวเปล่า ถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนนะเอาตัดเลือดแทน รองเท้าโรมอาจจะไม่ขายทิ้งนะ โอเคมาเพื่อน มาดิ รออะไรกันอยู่เรา รออะไรกันอยู่ล่ะ รออะไรกันอยู่แล้ว พุ่งไปแล้วทุบทุบไปดิ ทุบผมถอยจังหวะนิดนึงนะ ว่าผมก็จะตายโอ้โหเพื่อนใช้ได้ เยส เพื่อนต้องฮิวให้ด้วยอ่ะเป็นไงอ่ะ เพื่อนน้ำใจงามเพื่อนน้ำใจงาม ต้องอย่างนี้เจอทีมอย่างนี้หน่อยฮะ อะไรครับเนี่ยจบทีไหมฮะ จบได้เลยนะเนี่ย ไปไหนอะ โหเยอะไม่ไหวให้มันโดนโดนเลยอะ หัวติดอ่างเลยโดนสโลว์อะ ไหน ไม่ไหนกันวะเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไอ้ตัวนี่ตัวน่ากลัวต้องรีบปั่นนะผมคงไม่ได้ ทุบโอ้โหมันดันเก็บไว้นี่พอดี อะไรนะจูหลงนะ เดี๋ยวเคิร์ดผมก็ไม่กล้าห้าวแล้วโอ้โหไม่ห้าวเหมือนตอนแรกเลยอะ อยากพิมพ์จังเลยอยากพิมพ์ด้วย อยากพิมพ์เซลเดียวเคิร์ดจังเลย อะไรแล้ว ทุบไปแล้วขังไว้ได้แล้วไม่โดนอะไรแล้ว เอาสิแล้ว อุ้ยเอื้อ โดนแทงทั้งสี่ทิศ เอ๊ยังไงเดี๋ยวจบได้เดี๋ยวเนี่ย จบไปดีไหมฮะ จบได้จบได้ไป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  ลิงผมโดนอีกแล้ว ทำลิงผมเหรอ สวยฮะผมบอกเลยฮะไลล่าโดนแน่นะ <laughs> ไลล่าบอกยิงชาตินี้มันจะตาย โอเคฮะจบเกมฮะ มาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะ MVP นี่ก็ไม่แน่โดนลัดไปเยอะได้ MVP ฮะ โอ้โหหมีตัวนี้มันแสบจริงๆ แต่ว่าสกอร์ผมก็ คิว13มาตายไป2 assist ไป14ครับผม MVP เป็นของผมฮะฝั่งโน้นอ้าว MVP เป็นของเอ็มชิต้าครับผมคิดว่าเป็นของซิมาน่านะ โอเคขอบคุณคุณผู้ชมที่รับฟังรับชมด้วยครับสวัสดีครับ